ห่างหายจากการทำคลิปไปพอสมควร นะครับ ก็วันนี้ เอา ติวเตอร์นะครับมาฝากกันเกี่ยวกับการทำ ป้ายราคานะครับ ป้ายราคาสินค้า ที่เหมือนกับเป็นห้อยๆอยู่ นะครับ มีมีเชือกร้อยอะไรทำนองนั้นนะ โอเค เดี๋ยวมาลองทำกันดูนะครับ ผมเริ่มจากตัว Polygon นะครับ Polygon ตัวนี้ปึ๊บ ก็สร้างขึ้นมานะครับ เลือกลูกศรสีดำมาไว้นะครับ แล้วก็ หมุน หมุนมา เก้าสิบ องศานะครับ กดชิปค้างเอาไว้ด้วยนะครับ มันจะได้หมุน ตรงล็อกเลยนะครับปึ๊บ แบบนี้อ่ะ เสร็จแล้วผมใช้ลูกศรสีขาวนะครับ ลากคุมส่วนข้างล่างของมัน แล้วก็ดึงยืดออกมานะครับ ไปใช้ยางลบ กด Alternate ค้างเอาไว้นะครับ ก็ลากคุม จะเป็นการลบแบบ ให้มันเป็นทรงเรขาคณิตนะครับปึ๊บอ่ะประมาณนี้ นะครับ ถ้ามันสั้นไปเราก็ ใช้ลูกศรสีขาวนะครับ เลือกสองจุดนี้แล้วก็ดึงลงมาหน่อยก็ได้ นะครับ ผมใช้ลูกศรสีดำคลิกเอาไว้แล้วก็ ไปใช้ตัว corner radius นะครับ ปรับมุมให้มันโค้งสักหน่อยนะครับ กด A หนึ่งทีปึ๊บอ่าก็จะมี นะครับฟังก์ชันตัวนี้ นะครับ หรือว่าเราลากโค้งจาก จุดตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เป็นวิดเก็ตนะครับ ให้มันโค้งสักหน่อย ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับส่วน ส่วนด้านบนนะครับ ผมเอาลูกศรขาวเลือกอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ วิดเจ็ตตัวนี้ขึ้นมาตัวเดียวแล้วเราจะได้ลาก ปรับเป็นแต่ละมุมได้นะครับ อย่างอิสระ ปึ๊บ ก็สักประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็สร้างวงกลมนะครับ ไปที่เครื่องมือวงกลมปึ๊บ สร้างวงกลมตรงนี้นะครับให้อยู่ตรงกลาง ผมเปิด Smart Guide ขึ้นมาปุ๊บนะครับมันก็จะวัดให้เลยว่าตรงนี้คือตรงกลางนะครับ เส้นสีเขียว เนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับ ผมก็ลากไปเลย กดชิปกับเอาตัวไหนค้างเอาไว้นะครับ จะได้ลากจากจุดศูนย์กลางแล้วก็ให้มันได้ สเกลของมันนะครับ ปึ๊บ สักประมาณนี้นะครับใส่สี ครับทีนี้ผมก็ ย่อมันลงมานิดนิดหนึ่งก่อนดีกว่านะครับ สักประมาณนี้ นะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดเอาไว้ นะ ใช้ลูกศรดำนะครับเลือกทั้งหมดเอาไว้ ทั้งวงกลมแล้วก็ตัวนี้ ตัวตัวป้ายนะครับแล้วก็ ไปที่ Pathfinder นะครับไปที่ Pathfinder แล้วก็เลือกตัวนี้ Minus Front เพื่อให้มันเจาะรู นะครับเจาะเป็นรู ปึ๊บ ก็จะเป็นรู ทะลุไปด้านหลังแล้ว นะครับ ครับทีนี้พอเราเจาะแล้ว นะครับผม จะทำการ Copy ชิ้นนี้ขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง นะครับเพื่อทำให้ดูมันเหมือนกับว่ามันมีความหนาขึ้นมานะครับผมก็ คลิกตัวนี้เอาไว้แล้วก็กด Ctrl C นะครับ Copy แล้วก็ Ctrl B เป็นการ เอาไปไว้ ด้านหลังของตัวเนี้ย ในตำแหน่งเดียวกัน นะครับพร้อมกับ select ไว้ให้เลยนะครับ ปึ๊บ Ctrl B แล้วใช้ลูกศร เลื่อนลงมานะครับ ประมาณนี้อ่า ลองเปลี่ยนเป็น สีเข้มๆดูนะครับ นะครับจะได้ประมาณนี้อ่า ตัวป้ายเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีมันหน่อย นะครับ ผมใช้สีน้ำเงิน ใช้สีน้ำเงินแล้วก็ ตัวด้านหลังมันเนี่ยนะครับ ก็เป็นน้ำเงินเข้มหน่อย นะครับ มันก็จะดูเหมือนกับมีความหนาขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ครับ อ่ะเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ผมจะทำการสร้างเส้นปะขึ้นมา รอบๆนะครับ เพื่อให้ดูเหมือนกับเป็นป้ายที่เป็นรอยเย็บทำนองนั้นนะครับ ผมก็ใช้ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นเดิมนี่แหละนะครับ เพราะว่าเราจะสร้างแนวให้มันเหมือนกันนะครับ แต่แต่ทีนี้ว่าไอ้ชิ้นเดิมเนี่ยมันมีรูนะครับ มันมีรู ผมไม่ต้องการรูนะครับ ก็ copy นะ copy ขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ทำการปิดรูมันซะนะครับใช้ตัว Shape Builder นะครับ ลากปาดไปเลยปุ๊บนะครับ ปิดแล้ว เหลือแต่ shape ตัวนี้นะ ทีนี้ผมก็เปลี่ยนจาก fill นะครับ ให้เป็น อ่าไม่ใช่ ผมลดขนาดมันก่อนนะครับ เพราะว่าไอตัวที่เป็นเส้นปะเนี่ย ขนาดมันไม่เท่ากับตัวนี้นะครับ มันต้องลดขนาดลงมาหน่อย ผมใช้คำสั่ง object transform อ่าไม่ใช่ path นะครับ offset path ปึ๊บนะอ่าลองใส่ลบห้าอ่าลบสี่แล้วกันนะลบสี่โอเคปึ๊บอ่ะมันจะลดลดขนาดมาได้เท่านี้นะครับ ตัวนอกผมไม่เอามันแล้วนะครับ กดลบทิ้งไปปึ๊บเอาตัวนี้แล้วก็สลับจาก fill เป็น stroke นะครับ กด Shift X ผมก็ดึงมาไว้ตรงกลางปึ๊บนะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสีขาวนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เมื่อได้เส้นนี้แล้วนะครับ ผมก็ไปเปิด Stroke Panel ขึ้นมาปึ๊บลากมาไว้ตรงนี้จะได้เห็นชัดๆนะครับ คลิกที่เส้นเอาไว้แล้วก็เลือกที่ dash line นะครับปึ๊บมันจะกลายเป็นเส้นปะอ่าตรงนี้ผมใส่สักสี่นะครับ ช่องว่างใส่สักสาม สองดีกว่า อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลือกที่เส้นเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็แปลง ให้มันเป็น Object ธรรมดานะครับ ตอนนี้มันเป็นเส้นอยู่ ไปที่ Object Path Outline Stroke ปึ๊บ อ่ะ อ่ะ เมื่อแปลง เส้นปะให้เป็น Object ธรรมดาแล้วนะครับ ผม ผมจะ Copy นะครับ ขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง อ่า เดี๋ยวผมเปิด Layer ไว้ก่อนก็ได้ จะได้เห็นง่ายๆนะครับ อ่า เราใช้วิธีการ Copy จากตรงนี้เอาก็ได้นะครับ คือ Layer ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ ลากไปไว้ตรงนี้แล้วก็ปล่อย อ่า ปล่อยเสร็จ แต่ว่ามันจะมาอยู่ข้างหน้านะครับ มันจะมาอยู่ข้างหน้า เราก็ต้อง เลือกตัวด้านหลังคือตัวนี้ นะ แล้วก็ ใช้ลูกศรเลื่อน ให้มันเหลื่อมกันนะครับ กดลูกศร ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือปึ๊บทีหนึ่ง ด้านบนอีกทีหนึ่งปึ๊บ นะครับ กดออกมาเพื่อที่จะให้เห็นมันก่อนนะครับ ว่าเวลาเราใส่สีนะครับ เดี๋ยวเราไปย้ายมันทีหลังได้นะ ไม่ต้อง ไม่ต้องกังวล นะครับ พอมันมาแบบนี้ แล้วก็ซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เราใช้ลูกศรดำเลือกเอาไว้แล้วก็ค่อยๆลาก นะค่อยๆลากให้มันเหลื่อมกัน นะครับเหลื่อมกันนิดนึงนะครับ อ่า ประมาณนี้ นะมันก็จะดูเหมือนกับ มันเป็น รอยเย็บ ที่มันบุ๋มลงไปนะครับ ครับ อ่า พอเราได้ตัว ป้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทำเชือกกัน เป็นเชือกร้อยนะ จริงๆใช้เส้นผ่าเอาก็ได้ นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปใช้ตัวนี้แทนนะครับ เผื่อบางคนใช้ Pen Tool ไม่เป็นนะ ก็ใช้ตัวดินสอเอาก็ได้นะ อาจจะง่ายสำหรับมือใหม่มากกว่า นะครับ กำหนดสโตรกให้ด้วยนะครับ กำหนดสโตรกให้มันก่อน แล้วก็ลากไป ปึ๊บ ลากมันก็ มันก็จะไปตามเมาส์เราเนี่ย นะ ปึ๊บ อืม นะครับ ดูที่ความโค้งนะครับ ถ้าความโค้งมัน ไม่เนียนนะครับ เราก็ใช้ตัว Smooth Tool ช่วยเกลี่ย นะ ช่วยได้นะครับ แบบนี้ อันนี้ปลายทั้งสองด้านนะครับ มันดูเหลี่ยมไปหน่อย ผมมาปรับที่สโตรกนะ ใช้ตัวนี้ round cap ปึ๊บ มันจะได้ดู โค้ง อืม ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ ใช้ ใช้ดินสอเหมือนเดิมก็ได้นะ ดินสอ อืม แบบนี้ดีกว่า อืม อืม เส้นที่มันเลยมานะครับ ตรงนี้มันควรจะไปอยู่ ด้านหลัง นะครับ เส้นที่มันเลยมาตรงนี้ก็ผมอาจจะใช้กรรไกรตัดเอาก็ได้นะ คลิกไปปุ๊บ เดี๋ยวค่อยมาแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็แปลงทั้งหมดให้เป็น Outline Stroke นะครับ แปลงให้เป็น Object ธรรมดาปึ๊บ นะครับ ไอ้ส่วนเกินนี้เราก็ เอาใช้ยางลบปาดไปอีกทีนึงก็ได้นะครับ แล้วก็จะได้ เชือกนะครับ เชือกพร้อมป้าย อ่า อ่า เดี๋ยวตัวป้ายผมก็จะมาใส่ สีให้มันนิดนึงนะครับ ไล่การเดียนให้มันหน่อย อืม นะครับ ก็ใช้สีน้ำเงินนี่ ครับเงามันก็จะเข้มๆนิดนึงนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า นะครับเปลี่ยนแกนลากแนวตั้งปั๊บอ่า แล้วก็จะมาสร้างเงาให้มันสักนิดนึงนะครับ ใช้ ใช้ตัววงกลมก็ได้วงรีก็ได้นะครับ ลากไป นะครับลากไปปึ๊บ ผมใช้เงาแบบเบลนดีกว่านะ คือผมติดใช้เงาแบบนี้นะไม่ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน <laughs> ก็ใช้สีดำนะครับ อ่า copy มาอีกชิ้นหนึ่ง แล้วก็ย่อไป นะครับเลือกทั้งสองชิ้นไปที่ Object Blend Make ไปเลือกตัวนอกนะครับแล้วก็ ปรับให้มันเป็นศูนย์ ปรับ Transparency เป็นศูนย์ นะครับ มาเดี๋ยวเป็นคลิกตัวนี้เพิ่มสเต็ปให้มัน ปั๊บ ใช้ห้าสิบ ก็ สักประมาณหนึ่งนะครับ อืม ก็จะ ดูมีเงานะครับทำให้มันมีมิติมากขึ้นนะครับก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ป้ายนะอยากจะใส่ อะไรเข้าไปนะครับข้อความ เซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไอ้ day on day off อะไร ก็ว่าไปนะครับการันตรงการันตีอะไรพวกนี้นะครับ พวกป้ายสินค้าต่างๆนะก็ก็ลองดูครับผม สวัสดีครับ